รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนมีแต่คำถามแบบ soft ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซ่บค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีอย่างนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากรายการของเดียนเป็นที่ฮอตและฮือฮามากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่ได้นั่งชมหน้าจอทีวีรีบบอกเพื่อนฝูงนะคะไลฟ์ Facebook ค่ะยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บณบัดนาวค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าดูไม่ทันเดียนก็ไม่ว่าอะไรนะคะ YouTube สิคะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนวันนี้นะคะเธอเป็นดาราสาวค่ะสายหวานสวยนะคะใครๆก็ชื่นชมในบทบาทการแสดงของเธอค่ะไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นนะคะกินยาผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ๆไปกล้อนผมซะสั้นจุดจูตายเหมือนผู้ชายมากเลยค่ะบรรดาสาวๆนะคะที่ชอบกินของแปลกนะคะกรี๊ดยกย่องหล่อนค่ะว่าเป็นสามีแห่งชาติไปแล้วแต่ในชีวิตจริงนะคะเธอก็ยังมีความรักที่หวานแหววกับสุภาพบุรุษอยู่นะคะและที่สำคัญวันนี้มาอัปเดตค่ะหล่อนกำลังจะโกอินเตอร์แล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไปคุยกับเธอนะคะสายป่านอภิญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสายป่าน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหล่อกว่าฉันอีก
ใจเย็นค่ะอาจารย์
เรื่องอะไรกันคะอยู่ๆหนูถึงอืมเป็นอย่างนี้ไปได้ค่ะโลก
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือขอแก้ตัวก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่ากล้อนผมค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าซอยเฉย
อะซอยมันก็ต้องมีแบบยาวๆสยายแบบนี้สิคะ
ๆ อ่างั้นตัดแล้วกันค่ะ ตัด ไม่ได้กล้อน
ว้า
กล้อนคือแบบ
เอา
skinhead ไปเลยอย่างงี้
<laughs> ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วน้องสายป่านหนูถึงไปทำพันอย่างนี้เข้าอะนะคะ
ไม่ได้เกิดอะไรค่ะ เกิดว่าเออหนูร้อน คืออยากจะเปลี่ยนลุคด้วยค่ะ อัพอัปเดตอะไรเงี้ย คือปกติแล้วตอนแรกคือป่านผมยาวมาก ยาวถึงยาวถึงขอบกางเกงด้านหลังเลย
อืม
ยาวถึงเอวเลยอะค่ะ แล้วก็
ก็นั่นน่ะสิหนูดูเป็นผู้หญิงหวานหวานหนูเล่นหนังเรื่องไหนนะมันดูน่ารักน่ารักแต่พอหนูทำท่าไหนหนูลองยกมือขึ้นซิแล้วเวลาหนูพูดอ๋อเหมือนทอมเลยอะ
หนูเป็นผู้หญิง
สรุปแล้วไอ้ที่มันยังไม่มีข่าวแต่งงแต่งงานสรุปแล้วแกแอ๊บหญิงอยู่เหรอ
ไม่ใช่ หนูเป็นผู้หญิงจริงๆ แต่ว่าหนูยังไม่พร้อม
จริงหรือเปล่า
ยังไม่พร้อมเฉยๆค่ะ
เหรอคะอ่ะคุยกันแบบซอฟต์ๆแล้วกันนะคะแม่สงสารหนูหายไปไหนนะก้านานพอสมควรเลย
ก็ทำงานอยู่นี่แหละค่ะ ทำงานอ่าถ้าเกิดอัปเดตงานก็จะมีเป็นละคร
ค่ะ
เป็นซีรีส์ค่ะ ตอนนี้ก็มีซีรีส์อยู่ค่ะ แล้วก็ยังถ่ายทำอยู่เรื่อยๆค่ะ
เหรอ
คือจริงๆแล้วป่านอะมีงานทั้งหมด เจ็ด วันเลยนะ
ค่ะ
ต่อต่อหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าเอ่อผลงานที่ที่ถ่ายทำไปก็ค่อยๆทยอย on air อย่างนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้นะคะในวงการบันเทิงก็แปลกๆนะดาราผู้หญิงเขาเปลี่ยนรสนิยมกันเป็นแถบเป็นแถวแม่ก็เลยใจหายว่าสายป่านก็เปิดตัวเปลี่ยนรสนิยมไปอีกคนหนึ่งด้วยการเปิดตัวทรงผมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินดีกว่า
แต่แม่ก็เริ่มสงสัยแล้วว่าสายป่านนะทำให้แม่หงุดหงิดมากเลยแม่แม่เสียดายอะลูกอย่านะ
เสียดายผมหนู
อืมเสียดายความเป็นผู้หญิงของหน
อ๋อ <chuckles> คิดว่าเสียดายผมแทนหนู <chuckles>
ู ตายแล้วหนูแล้วมีใครเขาบอกหนูไหมคะว่าทรงนี้จะเหมาะกับหน้าหนูหรืออะไรมันต้องมีสิคะ
ก็มีคนพูดเหมือนกันค่ะ มีคนบอกว่าจริง ๆ แล้วคือป่านเป็นคนหน้า หน้าค่อนข้างเล็ก ดังนั้นถ้าเกิดตัดผมสั้นเนี่ยน่าจะเหมาะกับหน้าอยู่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คือก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าคิดจะตัดแล้วก็ตัดให้มันสั้นไปเลยดีกว่า
แล้วขอโทษนะคะเออมีทรงไหมคะชื่อนี้เขาชื่อทรงทรงนี้ชื่ออะไรคะ
เอ่อ ทรงจริง ๆ แล้วเพื่อนเรียกว่า Park Side ค่ะ คือ
พาร์คไซด์
ใช่ค่ะ <chuckles> ด้านข้างมันจะ feel แบบเป็น park นิดนึงค่ะ side Park Park P A R K อะค่ะ
พาร์ค
Park
พาร์ค
ค่ะ
พาร์คไซด์ป่าแม่จะจำว่าจะได้บอกที่ร้านว่าฉันไม่เอาทรงนี้
<laughs> ทำไมล่ะคะ
ฉันไม่อยากให้หน้าฉันเป็นแบบนี้ค่ะเพราะหน้าฉันมันกลมกว้างมันไม่ใช่หน้าทรงยาวมันคง
<laughs> อ๋อ
Park Side คงไม่ได้หรอกนะคะหนูขาเขาก็มีข่าวกันว่าหนูว่าคงประชดรักคงมีเรื่องกับหวานใจหรือเปล่าก็เลยตัดผมประชดรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ใช่ไหม <chuckles> รักกันดีอยู่ค่ะ ยังรักกันอยู่
เหรออะแล้วข่าวมันจะมาจากไหนแล้วทุกคนที่เขาตามไอจีหนูเขาก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องเมาส์กันบ้างละมั้งเข้าถึงหูไหม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกที่ป่านตัดผมเลยอะค่ะ มันสั้นมาก คืออาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยอะ คุ้น คุ้นชินกับการที่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่สมหวังในเรื่องความรักใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะลุกขึ้นไปตัดผมเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขาประมาณว่าตัดผมล้างซวยอะค่ะประมาณนั้นนะคะเออเข้าใจกันนะเออภาษาไม่ค่อยเพราะ
ใช่ <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะภาษาไม่ค่อยเพราะ
ตัดผมอะไรนะคะ
ตัดผมล้างซวยอ่ะแม่บอกไม่
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ไม่เพราะหนูอย่าให้แม่พูดบ่อยสิคะค่ะหนูขาแล้วเออแฟนหนูเขายินดีให้หนูตัดทรงนี้เหรอคะ
ประมาณนั้น ก็ยินดีค่ะ พี่เบย์ชอบค่ะ เพราะว่ามันสบาย คือเขาเห็นว่าเวลาปั่นกลับจากทำงานอย่างเงี้ย ปั่นต้องสระผม
อืม
เป่าผมกว่าผมจะแห้ง มันกินเวลานอนแบบไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
ขอโทษแต่หนูก็ไว้ผมยาวมากี่ปี
ห้าปีค่ะ
ห้าปีหนูยังไม่ชินกับผมยาวอีกเหรอคะ
ห้าปีนี้เป็นห้าปีที่ปั่นทุกข์ทนทรมานมาก เพราะว่ามันยาวไปค่ะ
แต่พวกบรรดาเออสาวๆที่เขานิยมของแปลกอ่ะเขากรี๊ดเมื่อเห็นหนูแบบทรงผมนี้ไหนหนูลองทำหน้าแมนๆในทำหน้าตึงๆหน่อยสมมติกำลังแสดงอ่ะมองแบบแมนๆเนี่ยกวนๆหน่อยอ่าอืม
ค่ะ อืม ได้ไหมคะ
อืมประมาณเนี้ยเออโอเค
<laughs> หวานไหม <laughs>
นั่นแหละ พวกสาวๆพวกนั้นเขายกย่องให้หนูนะเขาอยากได้หนูเป็นสามีกันมากเลยเขาบอกเนี่ยระดับนี้เขาเรียกว่าสามีแห่งชาติหนูคิดยังไงคะกับตำแหน่งนี้ค่ะ
จริงเหรอ ก็ดีใจค่ะ ดีใจ คือจริงๆแล้วคำว่าสามีแห่งชาติตอนแรกเนี่ย มันคิดว่าจะเป็นเฉพาะผู้ชาย เพราะว่าเราเองก็เห็น
เออ
เห็นหลายๆคนใช่ไหมคะ ได้ตำแหน่งสามีแห่งชาติ
ค่ะ
สามีแห่งชาติกันไป ไม่คิดว่า เออ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็เปิดกว้างขึ้นเนาะ คำว่าสามีไม่ได้จำกัดเพศ
อืม แล้วเขาก็คอมเมนต์กันมันไปหมดเลยนะคะสามี
สมี <chuckles> มีมีมีอันนี้เห็น
ถ้าจะหล่อบาดใจขนาดนี้มีความเป็นผัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้เดียนพยายามใส่
<laughs>
feeling ให้เหมือนกับคำที่พูดเขาเขียนกันนะคะอันต่อไปหลงรักแบบใจละลายมากอะไรอย่างเงี้ย
ใจละลายมา <laughs>
อ๋อดูสิหนูเขาคลั่งหนูกันนะคะโอ้ยอ่อนละทวยแล้วค่ะคุณนะ
เออ <laughs>
นะคะเรียนว่ามันดูแบบ
เห็นอยู่เห็นอยู่
พออ่านแล้วรู้สึกยังไงคะ
เขินค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงมากรี๊ดกร๊าดเยอะขนาดนี้ค่ะ
อ๋อเขาแบบประมาณว่าอันนี้เดียนชอบคอมเมนต์นี้ที่สุดเลยนะคะหล่ออะไรถ้าจะหล่อบาดใจขนาดนี้มีความเป็นผัวจริงๆเดียนมีความรู้สึกว่าเขาชื่นชมในความหล่อเขาคงหาผู้ชายหล่อหวานแบบนี้ไม่ได้
อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าป่านเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ พอตัดผมทรงผู้ชายก็เลยดูหวานๆ
เออ
เอ่อ ดูเป็นแบบผู้ชายหน้าหวานอย่างเงี้ยค่ะ
ถามแบบแบบส่วนตัวส่วนตัวนะฉันก็มีลูกมีเต้ารสนิยมแบบหนุกหนานอย่างเงี้ยหนูเคยมีประสบการณ์กับผู้หญิงไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
เอาเหรอแม่ก็ถามีไปเพราะเห็นหนูตัดผมแบบนี้หนูอาจจะคิดถึงใครบางคนที่เคยเดินผ่านมาในอดีตหรือเปล่า
ไม่ม ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะแล้วเคยมีคนมาเสนอตัวอยากมีอะไรกับหนูไหมคะ
ผู้หญิงเหรอคะ
ก็ใช่สิ
ไม่มีค่ะ
เหรอแต่แต่ตัดผมทรงนี้ไม่มีเลยจริงเหรอ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
เหรอคะพอหนูผมกุดจุดจูบทบาทการแสดงอะไรต่อมีอะไรไม่วุ่นวายไปหมดเหรอคะเนี่ย
จริงๆแล้วป่านเคลียร์งานประมาณหนึ่งแล้วค่ะ คือก่อนตัดเนี่ยเราได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่แล้ว
เออ
แล้วก็กับงานชิ้นต่อไปแล้วค่ะว่าเราจะตัดผม
ค่ะ
ดังนั้นสำหรับป่านป่านคิดว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง แต่ว่าไม่น่ามีผลมากเท่าไหร่กับกับตัวป่านนะคะ เพราะว่าบทที่ป่านทำเอ่อรับเป็นงานแสดงมาส่วนใหญ่จะเป็นแนวดราม่าเป็นแบบบทชีวิตชีวิตซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ดังนั้น
อืม
ผมกับสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปกับเรื่องของอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะสมัยเนี้ยปันคิดว่าผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องมีผมยาวเสมอไป บางทีผู้หญิงผมสั้นมันก็จะมีอีกอีกอารมณ์หนึ่งอีก
อืม
feeling หนึ่ง ดังนั้นมีข้อจำกัดแต่อาจจะไม่มีผลกับตัวป่านมากขนาดนั้นค่ะ
แต่ฉันว่าเธอคงได้บทบาทและ character ใหม่ๆที่เหมาะสมกับ look ของเธอตรงนี้เธอคงหมดหมดงานสายหวานแล้วล่ะค่ะเธอต้องมาสายเปรี้ยวเยี่ยวเล็ดแบบนี้อุ๊ย
อืม
เรียนพูดไม่เพราะอีกแล้วสายเปรี้ยวเฉียวมากอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าป่านเองจะได้พัฒนาพัฒนาฝีมือทางด้านการแสดงไปอีก อีกลุคนึง อีก character หนึ่งอีกอีกบทบาทหนึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันค่ะ
แม่แม่อยากคุยกับหนูถึงเรื่องความรักความใคร่อะค่ะ
ได้ค่ะ
แฟนของหนูตอนนี้ยัง love sweet วิดวิวกันอยู่ไหมคะ
อ่าขอให้เป็นแค่เรื่องความรักแล้วกันนะคะความใคร่ขอไม่ตอบ <laughs>
อ๋อไม่โอ้แต่ขอโทษนะคะอ๋อหนูคะแม่ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวค่ะแม่
โอเค
แม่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 ผู้ดีพอนะคะ
โอเคค่ะ
ยังคบกันอยู่ใช่ไหมคะ
คบกันอยู่ค่ะคบกันดีค่ะ
ผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรคะ
พี่เบค่ะ
พี่เบเขาชื่อเบอะไรคะเบบี้เหรอคะ
เบธรรมดาค่ะเบตงค่ะ
อ๋อเบ อ๋อเบตงเหรอคะเออทำไมเขาชื่อเบตงเหรอคะหน้าเขาเหมือนข้าวมันไก่เบตงมากเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่เหมือน พี่เบเกิดที่อำเภอเบตงค่ะ
อ๋อ ก็เลยชื่อพี่เบ โอ้ น่ารักจังเลยนะคะ เห็นเขาบอกความรักของหนูหวานหวานมีแต่คนพูด
ใช่ค่ะ
แม่ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเมาส์มอยว่าความรักของหนูหวาน หวานยังไงเนี่ยหนูเล่าให้แม่ฟังสิ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายที่ที่เราสองคนมีให้กันนะคะคือ
เหรอ
เอ่อบอกรักกันดูแลเอาใจใส่กันเป็นห่วงกันลงรูป แล้วก็พยายามไปเที่ยวไปเปิดโลกกว้างด้วยกันมีทัศนคติที่มันตรงกัน
อืม
แล้วก็แชร์ให้คนภายนอกรับรู้ไม่ได้กักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบเปิดเผยมากกว่า
อ๋อ แม่เห็นเขาโพสต์ใน status
ค่ะ
มันหวานมากเลยนะคะลูก อย่างเช่นคำว่า เอ่อ ทะเลสำหรับอาคือสิ่งที่สวยที่สุด แต่สิ่งที่อาอยากอยู่ที่สุด เป็นสิ่งที่น่าค้นหาที่สุด เป็นสิ่งที่อามองเท่าไหร่ สัมผัสเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อาโชคดีที่สุดที่สองอย่างที่อารักที่สุด มาอยู่ข้างอาพร้อมๆกัน ครั้งแรกที่เราเจอกัน อาก็เดินไปหาป่าน และหลังจากวันนั้น เราก็เดินคู่กันตลอดเลย ดีใจนะ
อันนี้เขินมากกว่าหนูตอนหนูอ่านอีกเลย <laughs>
อ๋อแม่เขินมากไปเหรอคะ
เขินกว่าหนูอีกค่ะ <laughs>
แม่เขินมากแม่เขินตลอดชีวิต แม่ไม่เคยมีใครมากล่าวอะไรแบบนี้กับชีวิตแม่เลยอ่ะ
เหรอนี่แหละค่ะแสดงว่าหนูโชคดี
อืม หนูไปทำอะไรมาคะ หนูถึงได้โชคดี มีผู้ชายดีๆแบบนี้เข้ามาในชีวิตลูก
อ๋อก็ตอนเจอกันแรกๆค่ะเดินทางไปกัมพูชามาค่ะป่านคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าป่านเป็นตัวของตัวเองมากกว่าค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แอบไม่ได้หมกเม็ดไม่ได้กักเป็นอย่างที่มันบอกว่าแบบเวลาเราอยู่กับใครแล้วเราสบายตัวสบายใจ
อืม อืม
เราเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วทำให้เขารับรู้แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่เราเป็นจริงๆดังนั้นการยอมรับและความรักที่เกิดขึ้นมันก็เลยจะเป็นความรักแบบไม่ไม่จำเป็นต้องมีใครเปลี่ยนเราต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองแล้วเราชอบในสิ่งที่แต่ละคนเป็นมากกว่า
อืม ฉันทราบข่าวมาว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาเริ่มต้นจากการเป็น เอฟ ซี เธอเหรอ
ใช่ค่ะใช่
เขามาไล่ตามเม้นต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อื้อหือเดี๋ยวนี้ฉันต้องกลับไปดูใน ไอ จี แล้วล่ะ
ว่ามีคนเมนต์หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ถ้ามีใครมาตามฉันบ่อยๆฉันต้องหมายตาแล้วว่าเขาอาจจะเป็นแบบนี้ในอนาคตก็ได้
<chuckles> เออปักหมุดไว้ค่ะปักหมุดไว้
ปักหมุดไว้เลยเหรอคะ อ๋อ ตอนนั้นหนูปักไว้หลายคนไหมคะ
<laughs> ก็ตอนนั้นหลายคนค่ะ
แต่หนูก็ได้มาคนเดียวเหรอคะ
ได้มาคนเดียวค่ะเหมือนหว่านแหค่ะ
แล้วทำไมเขาถึง
<laughs>
<laughs> ฉันว่าหนูว่าหลอกฉันแล้วแหละ เดี๋ยวฉันไปหว่านบ้างใน ไอ จี ฉันคงได้อะไรมาก็ไม่รู้แหละ
ปลามงปลาหมึกนะ
หนูคะแล้วทำไมเขาถึงได้แซงคิวขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ล่ะคะ แม่อยากรู้
ก็เอ่อพี่เบย์เป็นคนที่เข้ามาคุยกับป่านตรงๆเลยค่ะว่า เขาประทับใจในในตัวป่านแล้วก็ติดตามป่านมาหลายปีประมาณสี่ สี่ปีกว่านะคะแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเปิดเผย
อืม อะแล้วอยู่เขาจะมาถึงตัวได้ยังไงเนี่ยเมื่อเขาก็แค่ตามในไอจีอ่ะก็เธอนอกเสียจากเธอจะไปบอกเขาวันนี้จะไปตรงนั้นไปตรงนี้เธอไปอ่อยเขาหรือเปล่า
อ่อยหรือเปล่าไม่ได้อ่อยค่ะจริงๆแล้วป่านมีงานที่หนึ่งแล้วป่านก็ลง ไอ จี เพื่อที่จะบอกแฟนคลับอยู่แล้วว่าเออเดี๋ยววันนี้ป่านมีงานที่นี่ที่นี่นะเผื่อใครอยากจะตามไปเพราะว่าป่านไม่ได้ไปบ่อยนานๆไปทีแล้วก็จะมีแฟนๆฐานแฟนคลับอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแล้วบังเอิญพี่เขาเป็นหนึ่งในนั้นเขาก็เลยตามไปเพราะว่ามันใกล้ค่ะ
อ๋อ อืม อืมแล้วครั้งแรกที่เธอเจอเขาครั้งแรกอ๋อใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยเธอมีความรู้สึกนี้ไหม
จริงๆแล้วป่านก็ติดตามพี่เขาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะเพราะว่าพี่
อ๋อเธอก็แอบส่องเขาอืมไม่เบานะตายแล้วลูกแม่อื
ใช่ ก็จริงๆแล้วพี่เขาพี่เขาทำงานสายแฟชั่นอยู่แล้วค่ะเขาเป็นโมเดลอยู่แล้วไงคะ
ม อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วด้วยผลงานของเขาเองเนี่ยเป็นอะไรที่ที่เราก็ติดตามเราชอบอยู่แล้วแล้วก็เลยกด follow พี่เขาไปสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันพอเราเจอกันปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อเขาทำงานอยู่ในสายงานเดียวกันดังนั้นเวลาเจอมันก็เหมือนเป็นเป็นคนรู้จักที่ทำงานในวงการเหมือนกันเจอกันก็ทักทายเป็นพี่เป็นน้องปกติเพียงแต่ว่าพี่เขาค่อนข้างชัดเจนว่าอ๋อเขาจะมาจีบนะป่านรู้สึกว่าการที่เป็นผู้ชายหนึ่งคนแล้วเอาเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
relationship หรือความสัมพันธ์แบบนี้มาเสี่ยงแบบว่าแมนแต่ว่าเป็นผู้ชายต้องกล้าได้กล้าเสียต้องใจใจเพราะว่าตัวหนูเองหนูก็ชอบผู้ชายใจใจอยู่แล้วหนูก็เป็นคนแบบ
อื
ใจอยู่แล้ว
มหนูเหมือนดาวจรัสฟ้าแต่ในขณะเดียวกันพอหนูเปิดตัวแฟนโอ้ยเขาบอกว่าตายแล้วยังกับซาตานหล่อก็ไม่หล่อดำก็ดำทำไมไม่หาหนุ่มหล่อนักธุรกิจรวยล้นฟ้ามันไม่เหมาะไม่คู่ควรเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ได้ยินมาแบบเนี้ยแต่แม่ก็ไม่สนใจนะหนูได้ยินไหมลูก
ค่ะ ค่ะ ได้ยินค่ะได้ยิน
อ๋อเหรอแล้วหนูคิดยังไงถ้ามีคนพูดแบบนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วป่านไม่ได้หมายเรื่องเรื่องการแต่งตัวเรื่อง
อืม
รองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าชุดที่เขาใส่รถที่เขาขับคืออะไรนะคะป่านมายแล้วป่านแคร์เรื่องที่มันอยู่ภายใต้จิตใจของคนมากกว่าคือสำหรับตัวป่านเองเนี่ยป่านไม่ได้วัดคนจากไม่ได้วัดคนจากเสื้อผ้าที่เขาใส่หรือยานพาหนะที่เขาใช้แต่ป่านวัดคนจากข้างในจิตใจเขาขาวหรือดำมากน้อยขนาดไหนมากกว่าต่อให้ต่อให้เขาใส่เสื้อผ้าหรูหรือว่าใส่แบรนด์เนมหรือว่าใช้ของแพงทั้งตัวไม่ได้หมายความว่าจิตใจเขาสะอาด
ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นการที่เราจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งแบบระยะยาวแล้วเป็นเป็น long term relationship อะค่ะมันคิดว่าเรื่องของจิตใจการคิดดีทำดีประพฤติดีปฏิบัติดีอันนี้สำคัญกว่า
แล้วพ่อแม่หนูเขาว่ายังไงล่ะเมื่อเขาเห็นคุณเบย์อะค่ะ
คือด้วยอายุของป่านแล้วนะคะเขาก็ค่อนข้างไว้ใจแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ป่านเลือกมาเพราะว่าป่านเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กที่ อ่อนต่อโลกหรือว่าแบบยุ้มยิ้มหยอมแหยมมองคนไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยคือตัวหนูเองก็ทำงานตั้งแต่เด็กดังนั้น
อื ม ใช
เขาก็ค่อ่นข้างไว้ใจว่าการที่ป่านจะเลือกพิจารณาใครสักคนหนึ่งคนนั้นต้องมีอะไรสักอย่างดีแล้วเขาก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันค่ะในการพิสูจน์คนเหมือนที่เขาบอกว่าแบบระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนพี่เบย์นี่เป็นเคสที่ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคำนี้ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
อืม แต่ก็มีคนก็บอกรสนิยมตรงกันน่ะ ชอบสักแล้วเลอะเทอะพอกัน
ค่ะ
hardcore พอๆกันถึงไปกันได้ หนูคิดยังไงคะ
ค่ะ
มีคนก็พูดแบบนี้
ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดมันเป็นเรื่องที่ผิดเพียงแต่ว่าสำหรับป่านกับพี่เบย์ป่านมองว่าเอ่อการสักเนี่ยมันคืองานอาร์ตอย่างหนึ่งมันคือศิลปะอย่างหนึ่งมันก็เหมือนกับเราเอาร่างกายเราเป็นเฟรมหนึ่งเฟรมใช่ไหมคะการที่เราจะ
อืม ใช่ค่ะ
paint อะไรลงไปหรือว่าเขียนอะไรลงไปเนี่ยมันต้องเกิดจาก inspire ข้างในดังนั้นถ้าเกิดผิวหนังเราคือเฟรมหนึ่งเฟรมเรามี inspire บางอย่างเราอยากจะเก็บมันไว้กับตัวเราตลอดเพราะว่าเราเชื่อว่ายุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลใช่ไหมคะแต่ว่าปั่นกับพี่เบย์ชอบความคลาสสิกดังนั้นการถ่ายรูปหรือการเก็บเป็นไฟล์ดิจิตอลทั้งหลายแหล่มันอาจจะหายไปในวันหนึ่งหรือว่ากาลเวลาอาจจะทำให้มันเลือนลางแล้วหายไปแต่การเก็บมันไว้กับร่างกายเรากับผิวหนังเราต่อให้เราตายมันก็ยังอยู่กับเราตลอดไปมันถูกเผาไปพร้อมกับเราปั่นมองว่างานสักคืองานอาร์ตมากกว่ามากกว่าเรื่องของเอามาวัดคุณค่าของคนจากรูปลักษณ์ภายนอกจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในวัฒนธรรมของของคนไทยใช่ไหมคะคนไทยอาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างมากเรื่องนี้ดังนั้นอย่างป่านป่านทำเพราะว่าพ่อแม่ป่านไม่ได้ตำหนิพ่อแม่ป่านไม่ได้ว่าป่านทำเพราะว่าป่านขออนุญาตเขาทำ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม ขออนุญาตโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ป่านขออนุญาตพ่อแม่ทำแล้วป่านก็แคร์พ่อแม่มากถ้าเกิดพ่อแม่ป่านไม่ได้ว่าไม่ได้ตำหนิอะไรนั่นหมายความว่าป่านทำได้ป่านผ่าน
แต่ถ้าเขาตำหนิหรือเขาห้าม
ป่านก็ไม่ทำค่ะ
เราเราก็จะไม่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แม่ถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยไม่ใช่อยากรู้ได้ไหมคะ
แน่ใจนะคะ
อนาคตแน่ใจค่ะ อนาคตวางกันไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
<chuckles> ก็คือตอนนี้ป่านมีเรื่องที่ต้องโฟกัสคู่กันคือเรื่องของร้านกาแฟนะคะถ้าเกิดทำแล้วดีดีแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือดีมากกว่านี้
ค่ะ ร้านกาแฟอะไรคะ
ร้านกาแฟ twenty-nine November ค่ะเป็นร้าน
เหรอคะเปิดอยู่ที่ไหนบ้างคะ
เปิดอยู่ลำลูกกาคลองสามค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้าน ยี่สิบเก้า
November ค่ะ
ทำไมต้อง ยี่สิบเก้า November คะ
ยี่สิบเก้า November คือวันที่ป่านกับพี่เบย์ไปทานกาแฟด้วยกันวันแรกค่ะ <chuckles>
ต่อไปนี้ใครมาออกเดทกับเดียนช่วยจดวันที่ไปด้วยนะคะเดียนจะมาตั้งชื่อร้านข้าวแกงเดียนค่ะ โอ้โหจำแม้กระทั่งชื่อ
<laughs>
ยี่สิบเก้า November โอ้แต่เก๋จังเลยชื่อเก๋ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นคืออนาคตที่วางไว้โฟกัสเรื่องงานและเรื่องอื่นล่ะคะ
เรื่องอื่นก็มีค่ะตามตามระยะเวลาค่ะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่โฟกัสคือเรื่องร้านเรื่อง เอ่อ ป่านกำลังจะจบปริญญาโท
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆว่ากันอีกทีนึงค่ะว่ามันควรจะไปเป็น step ไหน คือเป็น step by step เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้คุณพ่อคุณแม่รับรู้ด้วย
แม่ได้ข่าวว่าหนูกำลังจะ go inter คราวที่แล้วหนูก็ไปเล่นหนังมาทีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะกับประเทศอะไรคะ
ใช่ค่ะ คราวที่แล้ว เอ่อ ประเทศเยอรมันค่ะ
เป็นไงคะลูก feedback ดูโอเคไหมคะ
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะที่เยอรมันหนังเรื่องนี้ดี
เหรอ
กระแสตอบรับดีมากคนดูเยอะมาก
แสดงว่าคนเยอรมันก็ต้องรู้จักเธอสิ
รู้จักค่ะ
เขาเรียกชื่อเธอว่าอะไรอ่ะ
อภิญญาค่ะ
เที่ยวนี้เห็นได้ข่าวว่าหนูกำลังจะ go inter แบบแบบดังตุ้มตั้มกว่าเก่าอีกหนูกำลังจะทำอะไรคะ
เอ่อ หนังเหมือนกันค่ะ เป็นภาพยนตร์เหมือนกันค่ะ
หนังธรรมดาหรือว่าหนังแบบแบบที่แบบต้องแอบดูกันคะ
หนังแอบดู <laughs>
แม่ไม่รู้
เดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้
ไอ้ไม่เอาค่ะไม่เอาอ่ะหนูจะมาส่งลิงก์ได้ไงคะตกลงหนูเล่นหนังโป๊เหรอ เล่นหนังเมืองนอกเงินดีกว่าหนังเมืองไทยใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ดีกว่าค่ะ
หนังธรรมดาหรือว่าหนังแบบแบบที่แบบต้องแอบดูกันคะ
หนังแอบดู <laughs>
แม่ไม่รู้
เดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้
ไอ้ไม่เอาค่ะไม่เอาอ่ะหนูจะมาส่งลิงก์ได้ไงคะตกลงหนูเล่นหนังโป๊เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ หนังเป็นภาพยนตร์ยาวค่ะ
ภาพยนตร์ยาวนะคะ
ค่ะ
ของประเทศอะไรล่ะเที่ยวนี้
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อุ้ยหนังสวิสเหรอคะแล้วหนูต้องพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาสวิส
ค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้เลิศนะคะ
ค่ะ
เล่นหนังเมืองนอกเงินดีกว่าหนังเมืองไทยใช่ไหมคะ
ก็ดีกว่าค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ดีกว่าค่ะ
จ่ายดีกว่าหลายเท่าใช่ไหมคะ
หลายเท่าไหม หลายเท่าไหม เอ่อ ป่านไม่แน่ใจว่าหลายเท่าหรือเปล่า แต่ว่า เอ่อ เวลาเราไปเล่นหนังต่างประเทศอะค่ะ หรือว่าที่มันเป็น
ค่ะ
international film นะคะ คือว่ามันต้องมีพวกค่าครองชีพต่างๆเกิดขึ้นด้วยในระยะเวลาที่เราต้องไปโปรโมท
ค่ะ เออ
ไปทำ เอ่อ pre-production หรือว่าไปซ้อม rehearsal หรืออะไรก็แล้วแต่
เขาจ่ายหมดเลย
ใช่ เราบางทีเราก็ต้องมี มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ที่เราต้องออกเองล่วงหน้าด้วยอะค่ะ มันก็เลยต้องบวกค่าใช้จ่ายพวกนี้เพิ่มไปด้วย
อ๋อ
ค่าโรงแรม ค่าที่พัก ค่าคนติดตาม
เออแล้วทำยังไงคะหนูก็กำลังจะเรียนจบปริญญาโทงานนี้ก็จะมาร้านกาแฟก็จะมาไหนจะพี่เบย์หนูคงยุ่งยากเอาพี่เบย์มาฝากไว้ที่แม่ก่อนไหมคะลูก
<laughs> ใจเย็นๆค่ะ หนูว่าหนูดูแลได้
อ๋อค่ะค่ะค่ะโอ้โหไม่มีกระดิกหลุดไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะหนูจะดูแลตัวเองไหวเหรอคะมันดูมารุมมาตุ้มเยอะจังเลย
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
แม่ขออวยพรนะคะขอให้งานทุกอย่างที่หนูกำลังทำอยู่ประสบความสำเร็จทั้งหมดนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะวันนี้เดียนลาคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตายแล้วไม่มีหลุดเรื่องพี่เบเลยนะคะ
ไม่หลุด <laughs>
ไม่หลุดเลยค่ะ ดีไซเนอร์เกาเหลากันกับดาราค่ะ กราบเท้านักแสดงให้หยุดโมโห
คือข้างหน้าเนี้ยรันไปแล้ว เด็ก costume ก็วิ่งมาบอกว่าพี่รีบไปคุยกับเขาเดี๋ยวนี้เลย เขาจะไม่เดินแล้ว
อุ้ยพี่แชนต้องก้มลงไปกราบเท้าเขาจริงๆเหรอคะ
จริง
เป็นถึงพระเอกฮอตมากไหมคะ
เป็นพระเอก ผู้จัดการเขาใช้คำว่า ไม่มีใครรู้เลยเหรอครับพี่ว่าน้องเป็นดาราแล้วต้องทำตัวกับน้องยังไง
อ๋อ